ตกครับ ว่า ท่าสุการามครับ ตกอย่างหนักเลยครับ ตกก่อนถึงงานหลวงปู่ครับ อีกไม่กี่วันก็จะถึงงานครับ ฝนได้ตก มาชะล้างสิ่งสกปรก ทั้งหลายครับ ตอนนี้ก็เริ่มตัดหญ้าทำความสะอาดช่างไฟก็เข้ามาครับ พอดีครับฝนตกช่วงเย็นพอดีครับเลิกงานพอดีครับ หลังพระตีละครั้งก็ตกมาเลยครับ ตกนานพอสมควรครับน้ำไหลชั่วครับ โอ้ มาแล้ว ครับ ไปนู่นเป็นทาง ไปหากุฏิหลวงปู่เลยครับ ใสจริงครับน้ำฝนเนี่ย เรือน้ำฝนครับใส นะครับ มาดีกว่า ฝนตกฝนตกครับโอ้ตกอย่างแรงเลยครับ ที่ตลาดน้ำ ตลาดก็รั่วครับ หลายจุดเลยครับ งานใหม่ๆยังรั่วเลย ครับโอ้ ฟ้ายังไม่มืดครับ ฟ้ายังใสๆอยู่ครับ ดูครับฝั่งนู้นไม่โดนนะครับ ครับ วันนี้ตกไม่ไกลครับ นะครับ จะไม่ถึงบ้านแยงครับ มองเห็นชัดๆเลยครับ ปวดเลยครับ น้ำในท่าเลยครับ อ่าเบาๆนะครับ ได้น้ำเลยครับ ใส่น้ำใส่ปุ๋ยแล้วครับชาวนาครับ ใส่ด้วยครับ อืม ล้างสกปรกสะอาดสะอ้านครับ ฝนหยุดดอแล้วครับฝนหยุดแล้วครับ แล้วก็ ติดฝนอยู่ศาลาตั้งนานครับ ตรงนี้หน่อยครับ เออเต็มเลยครับน้ำ เนี่ย อืม ทั้งปีเพิ่งได้น้ำ เพิ่งจะได้ตกเป็นทางการครับ ไม่ได้ตกเล่นๆมานานแล้วครับ ตกสองสามวันไม่ได้น้ำพอช้อนครับ แย่มากครับปีนี้ครับ มาคราวเดียวคือเลยครับ ยอดครับ